ตัวแรกในชีวิตของผม
อ๋อ
โอ้โห ครั้งแรกนะครับ เปิดประสบการณ์นะครับ
ค่อยๆนะครับ พี่อย่ามือไปกดสายพี่ อ่าค่อยๆครับค่อยๆอัดเข้ามาโยกมาช้าๆเบาๆเบาๆครับอย่า
นี่เขามีโค้ดนะครับ
ใจเย็นครับ
ต้อง
นิ่มๆต้องนิ่มๆครับปากบางมาก
เทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะครับ วี ไอ พี นะครับ
ครับ ค่อยๆหมุนหมุนหมุนไฮไลท์ครับหมุนช้าๆหมุนช้าๆครับหมุนช้า
ห้าหกอีกแล้วครับผม
ๆหมุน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  เบาๆเบาๆเบาๆ หมุนเบาๆครับหมุนเบาๆ
พี่พี่ลบหน่อย
เรียบ
เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายนะครับ เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ คอมเมนต์กันมานะครับ ผมตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับ
อันตรายนะครับอย่านะครับอันตราย
เอาอ่ะ ไม่เอาหรอ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่ได้
ครับ
ตัดทิ้งอย่างเดียว
ครับน้ำตายไปครับไอ้เงี้ยวแดกครับ
เมื่อวานเมื่อวานก็วันตอนนั้นก็เจอตัวใช่ป่ะ
ตัดทิ้ง เอาครีมมาตัดทิ้ง
อันนี้นะครับ
เป็นยังไง
พี่การตัวนี้มันเป็นยังไงครับเอาขึ้นเรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับมันอันตรายครับมันกัดแล้วมีพิษอันตรายครับ
อ๋อ
อันตราย
เป็นมีพิษนะครับตัวนี้นะครับ
เสียสละยกขายกสายก็ได้ให้เหลือหมุนเหลือหมุน กับครีมพี่มีนะ
นี่อยู่นี่ค่ะ
หมานแต่ว่า
อันตรายนะ
โอ้ยดูมันน่ากลัว
ดูมันเลื้อยไหมดูฟันมันนะ โอ้โหเนี่ยนะครับ ตัวอันตรายของท้องทะเลนะครับ ตัวนี้นะครับ
หุ่นห้องอุซุ
โอ้โห
ตัดตรงนั้นเลยพี่
อย่างโหดนะครับ ตัดทิ้งนะครับ
ตัดสลิงอะไรพี่ตัดสลิงตัดสลิงตัดสลิง
ได้ไหมจ๊ะ
ระวังมันขึ้น
ต้องสลิง
โอ้ยดูมัน
ตัดเลย
ตัดเลยก็นี่นะครับ
เอ้ยอย่าสิ
อ๋อผมตัดเลยอย่าซ้อสั่งตัดเลย
ยังฟันยังคมเลย
โอ้ตากูเนาะเออ
อ้าวตาไม่เป็นผัวของยายเหรอพี่
จ้า
อ๋อ
โชคดีจ้าที่รัก
โอเคจ้ะ
เออ เรียบร้อย
มันจะไปโบเข้าไปแล้วนะเขาน็อกไปแล้วเดี๋ยว
ลอยโอโปไปละ
อืมนี่โดนกัดไป
ตัวช่วยน้องนิดวันนี้นะครับซัดแล้วนะครับ
ขอเรื่องมา
ดูจะช่วยน้องนิดได้หรือไม่นะครับ วันนี้นะครับน้องนิดกะว่า ครึ่งวันนี้จัดเต็มก่อนเข้าฝั่งนะครับ
ข้างอันนั้น
ตายแน่นอนครับ
โอ้โห สู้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 
นะ
แบดหรือเปล่าไม่รู้นะครับว่าไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่ผิดก็ปลาทะเลแน่นอนเนาะพี่กัน ถูกแล้วครับเอาพี่ฝนอยู่
สร้างหลวงพ่อรวย
สามตัวรวดนะครับเบ็ดซามิกินะครับ
คันเดียวกันหนูส่งตั้งนานหนูไม่ได้สักตัว ตัวสวยๆด้วย
ตัวบนลูกเหยื่อ
เบิ้ลสองเบิ้ลสองเบิ้ลสองเลยนะครับ
ปลาเนี้ยกินดีนะมันไม่ใช่ลูกเหยื่อแล้วสิแบบเนี้ย
ให้หกตัวแล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้เรา
แข็งไหมครับตรงนี้
มีแนวโน้มที่จะ
หางแข็งไหม หางแข็ง
เปลี่ยนแล้วครับ
ใช่ครับ
<laughs> ตามไตน้องนิดไซบิกินะครับสามตัวซ้อนนะครับ
พี่ดูไม่จับโทรศัพท์เลย เออสวยน่าตอนแรกคิดว่า
อ๋อหลุดไป
มันมีออกมันมีออกไป ปล่อยออกไปคิดแต่ไม่ไม่ใช่
มันมามัน
เล็กเกินปล่อยรถ
ต้องถามไต่ไต่ต้องตอบให้ถูกว่าปลาอะไรนะ
ทูน่าครับ
โอ้ยไต่ช้างนี่ปลาอะไรครับ
ปลาทูครับปลาทูครับปลาทู
ไม่ใช่ครับปลาโฟครับมีสี่ครับ
ปลาทูปลา
โอ้ปลาบุรีไต่ช้างนะครับนี่เลยนะครับสุดยอดนะครับ
สู้อย่างนี้ต้องเจอกันนู่น
มา
เจอ
หาไต่ช้างได้นะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผม
แหมพ่อนี่เป็นพ่อละเดียพ่อปลาทู
อยากจะมาตกปลานะครับสนุกสนุกนะครับได้ทุกแนวนะครับทำกับข้าว
พ่อเนี่ยไม่ทันมุก
พอไม่ทันมุก
อร่อยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับผม
พ่อนี่ไม่ทันมุก
ผมจะเยื่อปลาหรือว่าเยื่อตะกั่วเนี่ย
ปลาตัวนึง ปลาทูด้วย หรือบอกว่าปลาวันอีก
อืมโอ
ปลาวันป้ลาวัน
แม่ปลาวันไม่ใช่ปลาทูนะ
ปลาวันเจอปลาหวาน
นี่คือ ปลาทูวัน ปลาทูไทยแท้นะครับตัวนี้นะครับที่ เอาไปทำกินกันที่บ้านนะครับเนี่ยนะครับ
ปล่อยจะรอดไหมครับ ปล่อยจะรอดไหม
อันนี้ปลาทูไทยแท้นะครับ
มันจะรอดไหม
อร่อยครับตัวนี้นะครับ
ไปเลย
ตัวมันเล็กนะ
ตรงตัวไหนครับ
ก็เอาปลาเล็กนั่นแหละ
อ่ามีเสียงมีเสียงมีเสียงมีหนักหนัก
หนัก
ปลาอะไรเอ่ย น่าจะปลาสาก
ตัวใหญ่ ตัวที่คุ้มค่าการรอคอย
ปลาสากนะครับ
โอ้ย
มาแล้วสากใหญ่โอ้พุ่งขึ้นมาเลย
จัดหน่อยแล้วจัดหน่อยแล้ว
หืม หลบละหลบละ ไม่เอาเราไม่ไกล
ลุกมาลุกมา
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยแต่นัดโชว์หน่อยแต่นัดโชว์หน่อยแม่ อ่า งั้น อะไรพี่
ตัวไหมเนี่ย ปลาทะเลจ้ะ
อ้าว
มาต่อสามหมูเนี่ย
ไม่ได้
ไม่เอาเลย
จอด โอเคโอเคสวยงามมาอีกตัวแล้วนะครับสองตัวติดเลยนะครับเหยื่อตัวเดียวนะครับ
มีที่ว่างสำหรับผมไหมครับแถวนี้
อ้าว เบาได้เบาครับพี่ตักได้อย่างเดียว น่าจะเป็นสากนะผมว่านะทรงนี้นะครับ
เป็นมาเป็นฝูงนะ
ยังไงผมว่าไม่ใช่
อ่ะอย่าโดดพี่อย่าโดดใจเย็นพี่โอ้ยโอ้โห ทำท่าแล้วจะลงละ
ใหญ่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 สวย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  สวยสวยสวย
นี่เอาไปได้
อะไรสวย
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ปูปลาสาก
เออ
อันนี้ต้องโทษอาจารย์อาจารย์แกล้งเล่า
ไม่ต้องมามองเลย
ปลาหลุด
สวิงมีทำไมไม่ตาก
ตะขอเอาไปเอาตะขอไว้
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ
พี่ออสเดี๋ยวหัวใจสลายเล้ยเมื่อกี้
อาจารย์ผมอาจารย์ผมวางยาผมแล้ว
บอกแล้วว่าให้เอาแต่นี่ไปตากเมื่อกี้
กว่าผมจะได้ผมจะได้ซีนเลยสองตัวติดกันเลยเนี่ยโอ้โห
ตัวเดียวกันเลยตัวใหญ่มาก
ตัวเท่าแขน ตามกันต่อพี่ก๊อฟ
มันยังไม่เห็น มันเข้าใต้ท้องเรือ
ด้วนเลยนะครับไปแล้วครับขาดเลยนะครับ อือพี่ก๊อฟ เบิร์ดคำทีเบ้านะครับพี่ก๊อฟครับอือ
แย่ครับ
อ้าวฝั่งนี้ก็เป็นน้องนิดนะครับ จัดหน่อยเร็วจัดหน่อยเร็ว ดูอุปกรณ์นะครับ ดูหุ่นคนเยอะนะครับอือ
ไม่เข้ากับตัวเลยครับ
ไม่เข้ากับตัวนะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับน้องนิดนะครับ
เนี่ยมีปลา
หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับโอ้โห
ที่มาผูกกัน
งัดทั้งงัดทั้งงัดเลยนะครับอ้าว
สลิง
อ่า
ตอนนี้เป็นไงขาดอีก โอ้โหของพี่ก๊อฟก็ขาดนี่ก็ขาดนะครับ เปลี่ยนเป็นสลิงเลย
ครับมานี่แล้วเนาะ
มาหนึ่งใช่ไหมพี่ดีดอ่ะ
หกไหวนะ
ได้ได้วางก็พอละ
แล้วค่อยใส่สลิงเนาะ
กินกันทั่วหน้านะครับ ผมหลุด จะได้
ใครเนี่ย
นี่นะครับแคบหมูครับใต้ต้นจะเข้าไปแล้ว
ทำปลาหลุด
ใส่น็อตบอกแค่หมูนะครับเนี่ยนะครับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นเก๋าฝั่งนู้นไอฉากฝั่งนี้
อร่อยมาก
ถ้าถ้าถ้าภาษาทางทางนี้เขาเรียกว่าอะไรภาษาว่าอะไรอร่อยมากเงี้ยเหรอ
เก๋า
ขอคลิปหน่อยสิ
มีภาษาถิ่น
อร่อย
อร่อย
ร้อย
ร้อยจังหูอ่ะ
ร้อยไร
ไม่ใช่จังหูเนาะนี่มันประจวบเนาะ
น้ำเบ็ดสลิงพี่ยุน
นี่เนี่ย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 ถ่ายรูปผอกับปลาสักไหนน็อตไปยืนใกล้ผอหน่อยสิ นี่โชว์ปลานี่เลย โอ้โหดูแน่เอาเองนะครับอาการแบบนี้นะครับไม่บอกนะครับเป็นอะไรนะครับคิดกันเอาเอง ตามกันต่อครับ กินแล้วตาย
นี่มันกินของพวกมาแล้วแล้วมากินของพี่ต่อเนี่ย เนี่ยสลิงใครเนี่ย
ไม่รู้โอ
เนี่ยของใครเนี่ย
้ ในของไอ้นั่นขาดนะ ไอ้นิดขาดตอนนั้นไง
อันนี้ไม่ใช่สลิงของพี่ก๊อฟ
เออสลิงเหลือใช่ไหมพี่ สลิงใช่ไหมครับ
เนี่ยสลิงใครล่ะ
เอามาเลยมาเดี๋ยวผมใช้ต่อย
เออ เออ
อ่ะสลิงมือสอง
หมึกยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
อ่ะ สลิงมือสองจัดให้น้องนิดไปนะครับเอา จัดกันไปนะครับ
ถ้าถ้ามานี่ถ้าเป็นง่ายเลย
อืม
ถ้าปุ๊บ
อ่าดูดูอาจารย์
เออเดี๋ยวอาจารย์ลืม
โอ้ล่ะ
<laughs> เอาสอดสอดก่อนสอดดูก่อนอ่าสอดสอด
เออสอดครับสอด
สอดแล้วครับขนาดนี้อ่าหักไว้
สอดแล้วครับ
อ้าวแล้วก็ม้วนเขาเนี่ย
ม้วน
อืมม้วนนี้ปุ๊บปุ๊บนะ
กี่รอบม้วนจัง
แล้วแต่ใจครับเอาเคสก็เก้ายอดไปนู่นน่ะนี่ปุ๊บแล้วก็ นี่อ่า แล้วก็สอดหลัง
แต่ท้ายเรือเงียบจริงก็มาเป็นอาจารย์สอนพูดเป็นแล้ว
มาหน้า มาหน้า
ดูอาจารย์ไว้นะ
นี่เห็นไหม ปุ๊บปุ๊บ
อาจารย์อันนี้อาจารย์อะไรอาจารย์คงอันนี้
อ่า แล้วตัวตัวต่อไป ไม่ต้องนะดึงดึงดึงปุ๊บปุ๊บมันก็อยู่แล้วอ่าแล้วเขาแต่งปลาย
เที่ยวจะหัก
เดี๋ยวเขาแต่งทีหลังเออนะเขาแต่งทีหลังไอ้ตัวนึงทำวิธีมาสองตัวแล้วก็สอดมาเหมือนเดิม สอดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นครับใจเย็นเย็นใจลม
อาจารย์โดนไปตกปลาครับ
อาจารย์บากินบาต้องไปฟัง มาครับ
เออลูกศิษย์ใจจริงๆอ่าสอดมาแล้วก็กะว่าหมึกยักษ์ขนาดไหนมันดูเผื่อได้อ่า
โอ้เข้าละเข้าละ
อ่า
ครับ
นี่แล้วก็ท่าเหมือนเดิม
อืม ครับ
แล้วก็หมุนเหมือนเดิมเห็นไหม
หมุนเหมือนเดิม
อืม หมุนนี่ นี่เนี่ยสามสี่รอบปุ๊บปุ๊บ แล้วก็
สอดหลังไปแน่
สอดหลังมาหน้าครับผม
โอเคครับจานจานไปเฝ้าเบสเลย
อ่าแล้วอีกรอบอีกรอบนี่จะต้องทำอีกรอบนะถ้าถึงว่าจะทำได้จริงนะพี่
อ้าว แล้ว
ถ้าอย่างนี้ไม่แน่ต้องทำอีกเส้นนึง
เอาแล้วก็ลูกหมุนคราวนี้
จะได้รู้
มันไล่มันไล่ตกป่าแล้วล่ะ
อ้าวมีสาระบ้างที่พี่
ก็สาระจริงๆนี่สาระจริงๆสาระด้านหน้าผมมีสาระนะครับนั่นปกติผมจะไล่สาระ
เออ
ไม่อยากอู้เลย เดี๋ยวพระจะทำโทษอย่างหนัก โอเคครับ
เอาเข้าลูกหมุนล่ะคราวนี้
เข้าลูกหมุนยังไงอาจารย์
นั่นเลยอาจารย์มาตกปลาดิครับยังเข้าลูกหมุนไม่ได้อีก
อืม ลูกศิษย์กระจอกเกิน ยังไงมัดปมปกติเหรออาจารย์
ครับหมุนหมุนธรรมดา ยังไงก็อยู่
ถ้ามันไม่อยู่อ่ะ
อยู่ก็ไป
มันก็มันก็อยู่ในน้ำอ่ะถ้ามันไม่อยู่กันเนี่ย
ถ้าไม่อยู่คือคนมัดกระจอกเนาะ
อืมถูกต้อง นี่นะครับ มายัง
มาแล้ว
มันยังไง
นี่อ่ะ
โอเคสวยงามตามท้องเรื่อง
โอเคครับ ครีมแดงแหมอันไปหน่อยนะเจ้า โอ้ thank you ครับ
สวยงาม
อืมสวยงาม
มีตะก๊อบพี่วัดมาได้มายังโอ้โห โอเค
อืมป่ะ
หนึ่งเส้น โอเคครับเดี๋ยวมาให้แล้วครับ
เออกลัวมันจะตกกับคนกับคันนั่นแหละดูลอกมัน
ด้วยกัน
เอ้าเอ้า
ยาวด้วย
เอ้า
จะมีการดิ
อินซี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 
เข้ามาแล้วครับตัวที่สอง
นะครับ
ตัวที่สอง
วิ่งนะครับวิ่งนะครับต้อง
บายอ๊อดแม่แตงนะครับบายอ๊อดแม่แตง
เทคนิคการเล่นนี่ต้องต้องเบาครับเฮียวิทย์ครับอินซีนะครับ
ครับผม เนิบๆครับ มันวิ่งอย่าไปอย่าไปฝืนครับค่อยๆครับ
ครับ
ครับผม
นิ้วนิ้วปล่อยจากเอ็นนะครับ
นี่นะครับ
อินซีตัวแรกนะครับ
ตัวแรกที่ไหนครับตัวที่สองนะครับคันนี้ครับ
ตัวแรกในชีวิตของผม
อ๋อ
ครั้งแรกนะครับเปิดประสบการณ์นะครับ
ค่อยนะครับ
คันนี้คันเดียวเลยนะครับยอมรับว่าหมานจริงๆนะครับ
เอียง
ไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆครับหวาน
โอเค พี่คิวสามนะครับคิวสองนะครับ
ค่อยๆครับ
เรียงกันไปตามคิวนะครับ
อย่าไปกระชากถ้ารู้มันวิ่งปุ๊บปล่อยเลยครับ
อะไรนะ
พี่อย่ามือไปกดสาย อ่าค่อยๆครับค่อยๆเข้ามาโยกมาช้าๆเบาๆเบาๆครับอย่า
นี่เขามีโค้ดนะครับ
ใจเย็นครับ
ต้อง
นิ่มๆต้องนิ่มๆครับปากบางมาก
เทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะครับ วี ไอ พี นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกินอีกปลาเนี่ย
ใจเย็นนะครับ
นะครับ
ค่อยๆนิดนึงสายหมุนกลับมาไหมครับ
เข้าครับเข้าครับ
อ่าค่อยๆอ่าโน้มโน้มมาช้าๆอ่า
เดี๋ยวมันจะมากดข้างหน้านี่แหละผมว่านะ
ไม่ผิดหวังครับ
อ่าตอนนี้ยังไม่วิ่งนะ
วิ่งปืดครับ
ไม่แล้วโคตรชอบเลยคันไหนแล้วยายเห็นไม่อยากมอง
เข้าอย่าง
ถ้าถ้าเราวิ่งเนี่ยปล่อยให้วิ่งเลย
อย่าไปอย่าไปล้างมันนะพี่วิ่งปล่อยให้มันไปเลย
ค่อยๆอย่าเพิ่งเบาๆเบาๆถ้ามันยัง
ดู action ก่อนดิชีวิตดู action มันดิ
ค่อยๆช้าดึงขึ้นมาช้าๆเบาๆอ่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียวใจเย็นระวังมันกระตุกตอนสุดท้ายครับ
มุดหรือเปล่าพี่
ไม่เป็นไร
มุดไม่มุด พี่อย่าไปขืนมันมากครับค่อยๆเลี้ยงมันขึ้นมาก่อน
ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับมุมนี้นะครับอ่าค่อยๆครับค่อยๆอ่ามันยังสะบัดอยู่ครับมันยังสะบัดอยู่
อย่าอยู่อย่าอยู่
โอ้ย
ระวังครับระวัง
ถ้าถ้ามันงัดหยุดถ้ามันสะบัดแล้วพี่หยุดก่อนอ่าล้างอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวก็มันงัดเป็นใหญ่ บางทีปลามันติด
ปล่อยปล่อยมันวิ่งเลยครับอย่า
ฝั่งไปไม่มิด
ฝืนมันครับ ต่อให้สลิงหนาแค่ไหนก็ขาด
ปลามันกินมันย้ำมันไม่ค่อยฟัง
โอ้ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ครับใหญ่ โอ้
อุ้ย
ได้เลยครับตัวนี้
โอ้
โหใหญ่จริงครับตัวนี้ใหญ่จริง ค่อยๆค่อยๆ
ไต่ช้างกับไต่น็อตจัดให้นะครับ
สะบัดอ่าค่อย
อย่าสดไม่อดตายแต่พี่การหนูวะ
ทำตาม
พี่การ
นะครับตัวนี้นะครับ
เหยื่อ เหยื่อสดไม่อดตาย
ๆค่อยๆหมุนหมุนหมุนช้าครับหมุนช้า หมุนช้าๆครับหมุนช้า
ห้าหกอีกแล้วครับผม
ๆหมุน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 พี่หมุนหมุนหมุน เบาๆเบาๆเบา
เรียบ
เรียบร้อยครับโอ้โห สะใจไหมน้องตอนนี้แสงใสนะแสงนั่นดีไหม
สุดยอดครับ สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว
โอ้ยแสงดีไหม
เดี๋ยวพี่ระวังมันสะบัดโดนมือนะเดี๋ยวต้องเอาไม้ตี
เอาได้ตายแล้วก็ได้ผี
นี่ก่อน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 หนึ่งลูก
นะครับ
ไปแคป
หนึ่งสอง
เอ็กเลยแล้วก็ไปแคปออก
ครับผม
ไอ้น็อตนะครับ ไอ้น็อตนะครับ
หัวเรือเลย
ไหนอะพี่ไหนอะครับไหนอะครับ
มาดูอินทรีผมนี่ของแท้
จริงเหรอครับ
เล่นนอกกันได้เลยตะกัว ตาเลยเหรอ
เอาอินทรี
มั่วเลย
เอามั่วได้ไงโอ้โห
ถ้าอินทรีนั่นหนูแก้ผ้าโดดน้ำโชว์เลย อ่ะหนูแก้ผ้าโดดน้ำโชว์เลย
ผมสิ
ถ้าอินทรีนั่นหนูแก้ผ้าโดดน้ำโชว์เลยเนี่ย เอาละ อ่ะหนูแก้ผ้าโดดน้ำโชว์เลยผมสิ
เป็นไง ไอ้น็อตเป็นไง
โอ้ย
เฮ้ยตามไหมเนี่ย
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวรู้ที่กลับมานี่เลย
อ๋อ เห็นไหม ผมก็ได้อินทรีแหละ
บันเทิงนะครับบันเทิงนะครับถึงเวลานะครับ ที่อะไรเลย
มันเที่ยงครับมันเที่ยง
โอ้ยสักใหญ่มาก
โอ้ยเห็นเป็นเงาเลยอ่ะ เป็นเงาเบ้อเร่อเลย
โอ้ย
ขายอนขายอนดูด้วยดูด้วย
แต่ตรงนี้จะเห็น ชีวิตอยู่อีกฝั่งน่าจะเห็นหน้าชัดครับ ติดให้เสร็จขาโหดอะฮะ รถพิเศษไง รถพิเศษจะสั้นหัวอย่างเดียว ไม่กี่ เจ็บอะ
เบาๆ อ้าวยกมาละ
จากตรงนี้เลย ไงจาน มีตัวเปล่า
ตัวจ้า
ตัวปลาหรือว่าตัวตะกัว
ปลาสิครับ
ปลาอะไรอ่ะ
สายน็อต
ปลาทะเลครับ
นั่นนั่นหาเลยนะเลย ยังอีกยังไม่จับสายอีก
เดี๋ยวเข้าไปจักเลย โอ้ยอังเกย อ้าวรอถ่ายใครเข้ามาด้วยเนี่ย
สายผมป่ะ
อังเกยจ้ะ
นี่ไงปลาทอดเนี่ยพี่วิทย์เขาชอบ
เอาแค่หมูมีไหนอะแค่หมูอะ
ในแคบหมู
แค่หมูอยู่ไหนอะ น็อตแค่หมูอยู่ไหนอะ เอาแค่หมูแค่หมูที่ไหนเนี่ย
อร่อย
อ่าหมูเชียงใหม่แค่หมูเชียงใหม่แหม เนี่ยนะครับ
อร่อยอันเนี้ย
เขาทำเอง
ทำเองพี่ออสเขาเป็น
ข้าวของเราครับกลางวันนะครับ
เยอะกินหมดกันไปเลย
ไม่กินหมดเลย
นะครับ ดูแลลอกเบื้องต้นนะครับ เสร็จจากงานทะเลนะครับ ใช้น้ำเปล่านะครับ ล้างก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วค่อยกลับไปล้างอีกทีนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ปิดคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณเฮียวิทย์นะครับ
ครับผม
คุณเฮียวิทย์ฟิชชิ่งช็อปนะครับจากโคราชนะครับเฮียฮอตบ่อตกปลามหาเทพสปอร์ตฟิชชิ่งเชียงใหม่นะครับผมที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับผมกับน้องนิดนะครับ มาได้ตกปลาทะเลกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ต้องยังไงก็ต้องฝากร้านเฮียวิทย์ฟิชชิ่งช็อปโคราชด้วยนะครับ ว่าอยากจะได้สินค้าอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกปลานะครับ ให้ให้เฮียวิทย์แนะนำนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับผม โอเคนะครับก็ ไปเจอกันอีกทีคลิปถัดไปเลยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ